เดี๋ยวพาไปติดตามการปิดโครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศกันครับ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถานีวิทยุมก.ร่วมกับส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นนะครับได้มอบประกาศนียบัตรและก็ปิดโครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้นแบบแล้วก็ยกระดับคุณภาพเกษตรอาสาไทยเตรียมขยายผลต่อครับ ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นร่วมกันปิดโครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน สี่สิบสาม คนโดยมีดร.สมศักดิ์วิวิทย์เกยุรวงศ์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเป็นประธานกล่าวปิดงานและก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวาจกศิริ ผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในฐานะคณะกรรมการบริหารและก็จัดการมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าร่วมโครงการทั้งนี้นะครับมีผู้แทนส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมพิธีด้วยครับ
ค่ะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นนะคะกล่าวว่าโครงการดังกล่าวค่ะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ต้องการให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจค่ะในเรื่องที่มีความสำคัญต่อภาคการเกษตรที่หลากหลายก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันค่ะผ่านทางสื่อโซเชียลซึ่งเกษตรอาสานะคะที่เป็นนักเรียนเนี่ยเข้าร่วมโครงการจะได้รับองค์ความรู้ที่หลากหลายประเด็นค่ะที่เกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเกษตรกรเองโดยรับฟังรับชมความรู้ในประเด็นต่างๆผ่านทางวิทยุกระจายเสียงค่ะตลอดช่วงระยะเวลาเกือบสองเดือนนะคะที่ผ่านมาไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการผลิตพืชของตนเองสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะอีกทั้งนำความรู้องค์กรต่างๆนะคะที่ได้เรียนรู้เนี่ยไปเผยแพร่แนะนำถ่ายทอดสู่เกษตรกรท่านอื่นค่ะให้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองก็จะช่วยพัฒนาทักษะและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองได้อย่างต่อเนื่องค่ะไปฟังเสียงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตัววิทยากรจาก สิบสี่ หน่วยงานจะมาบรรยายในสิ่งที่ตนเองถนัดมีความเชี่ยวชาญให้เกษตรกรฟังนะครับโดยมีเป้าหมายก็คือเกษตรอาสาที่ผมนำเรียนว่ามีอยู่ สี่สิบสาม รายแต่ในขณะเดียวกันการถ่ายทอดนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะ สี่สิบสาม รายนี้เพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดทางสถานีวิทยุ ท่านสามารถเปิดรับฟังได้นะครับแล้วก็ในกรณีที่ท่านอยากจะสนใจฟังซ้ำท่านก็เพียงแค่เข้าไป search ใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าเกษตรอาสา นะครับก็จะขึ้นมา ยี่สิบสอง ตอนนะครับ ยี่สิบสอง ตอนนี้ที่ทางสถานีวิทยุมก.ได้เรียงลำดับไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับใน สิบสี่ หน่วยงาน ซึ่งเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมากก็อยากจะเชิญชวนนะครับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่สนใจที่จะ รับชมรับฟังความรู้เกี่ยวกับเกษตรนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับขอรับชมได้ครับ